สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดียามแลงๆเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงแล้วพี่น้อง สิมาต้มปลา ปลาที่ บ่าวจอนเพิ่นตึกแฮมาแต่นากับข่อยวังบักกินนี่หั่นแหละเนาะ ก็แบ่งให้บ่าวพรเพิ่นแหน่แล้วก็ให้พ่อกับแม่เพิ่นกินอยู่นาแหน่พี่น้อง ได้หลายโต ก็สิต้มตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ตัวน้อยตัวหนึ่งเนาะ ที่เหลือตัวน้อยสองสามตัวก็ไว้ปิ้งกิน มื้ออื่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข่อยก็สิไปหาอันเตรียมตะไคร้เตรียม ใบมะขามเห็นยังอ่อนอยู่ก็สิใส่ส้มใบมะขามอะไรมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปหาหัวข่ามาเตรียมข้างหม้อไว้ก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวพี่น้องปลาก็ได้มันตายแล้วแหละเนาะ มีตัวน้อยตัวใหญ่ ทางนั้นก็สาวเพนเอาไปปิ้งกินก่อนตัวหนึ่งเพิ่นปิ้งแล้วเพิ่นสิกินก่อนหมู่เนาะ ตอนนี้ก็หม้อก็พดแล้วพี่น้อง ส้มก็สิใส่ใบมะขามอ่อนเนาะแล้วก็ ข่าหัวสิไคร้ให้มันหอมพี่น้อง บัดนี้ข่อยก็สิปรุงก่อนเนาะปรุงแล้วจั่งสิเอาปลาลงพี่น้องเอ้ย บักดอกบักดอกเห็นนะ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง เกลือเป็นนัวใส่ลงไปเลยมันเห็นยังนะ เออ เอาปลาลงก่อนพี่น้องมัน ปลาเขากระเทือนเลยต้มเบิดซะ น้ำน้อยพอแล้วเนาะ
หยิบลงก็พอ
ปลาใหญ่หั่นปลาน้อยบ่ได้หั่นพี่น้องเอ้ย ถ้าให้หม้อขดอีกสักก่อนเนาะ ตอนนี้หม้อก็ขดเลยพี่น้องก็สิปรุงหม้อเนาะ ชิมก่อนพี่น้องเอ้ย ปรุงก่อนพี่น้องเดี๋ยวเปื่อยเบิดเนาะ เมนูต่อไปต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ดตะเวนเลยเนาะ อุ่น มีแต่เมนูต้มๆพี่น้องคาบแลงมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้มปลาของเราแหละมีปลาตัวหนึ่งไข่ ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งไก่ตัวนี้บิน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อเบิดสุขุทุกคน
ข้าวแลงเด้อพี่น้อง
ต้มปลาแซ่บเนาะ
เจ้าแพนกับ
รส
น้องแพลวกินเลย หินลงยัง กินก่อนเลยเนาะกับปิ้งปลากับตำเครือขืน เด้อพี่น้องเลย
มะเขืออย่าคืนเนาะ
ขึ้นดิ นานเพียงแค่
ขึ้นมาคือ
ปลาไข่
กินเนาะคอน บ่
ข้าวแห้งๆพี่น้อง
โอ้มันแสบตั้ง
เผ็ดบ่อย่างมัน
พริกประมาณนี้ เออวางยำกินได้เป็นหน่วยของฉัน
ข้าวแซ่บๆกันยามมากินพวก เบิดอารมณ์เนี่ย
ลืมบ่ง บ้งเครือ
ข้าวหวาน
เก็บมาอีกป้าหน่วยใหญ่เนาะอ่อนๆพอดีกิน
ๆ
กินไม่เสร็จก็แซ่บแล้วค่ะเก็บมาละลายมาเลย
คือบ่เก็บมาขาย
แล้วมันจะเก็บต้องมาแล้วมันสุก
ให้แซ่บลองชิมดู
กินกับป่นเจียว เฮ้ย
ทุกเลย
ฮ้อนเหรอ
กินแบบนี้หวานเลยอะ
มันหวานนะ
ชอบไหม
เนาะ ฮ้อน
หวานจริง
ฮ้อน
หน่วยเกือบทำกระปั้นเกลือหน่วยใหญ่
ก็เลยกินน้ำหมูเปิด
กำลังพอดีกิน
พอดีทำ มาว่าไง
มาแล้ว ดูว่าหรืออะโด
หมดเดียวแล้ว
เดี๋ยวเป็นอะดูกัน
จะออกมาแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวก็โดอยู่นะ ถ้ากินมันจัก
ขึ้นมาหาบ่อนอนแล้วขึ้นมาหาอย่าง ลงไหม
ที่เราจับมันลงไป
ขึ้นมาหาบ่อนนอน
มาแล้วมัน ยังอีก
ลงแล้ว มาไงอยู่เขือกัน
เนี่ยก็มันเครือขาวเปาะเนาะ อะไรเท่าเลย
เขือน้ำหนักเนาะ ตรงนี้มันเป็นจ้ะ
มันยังเห็นเลยกระดูก
กระดูก
ตรงหน้าลานเป็นตำมะเขือคืน
ได้พัดมาแต่ใจนะ
ครับ
ลุงเนี่ยส่งมา
เคยใหญ่นะ
เอาปิ้งปลา หมักไง เดอะแทนกันเลย
เอ้า เขามันติดมือ
เสียงยังดี
บ่วงเหี่ยวไปบ่
เสียงหนกมั้ง เป็นหนู
เขาประมากินในมัน
นายมันยังหวานมันกินนายมันกินเปลือกมันแซ่บดิ หวานหวาน
กลิ่นคล้ายๆอยากคือมันเนี่ยนะเว้ย
เปลือก
มันอะไร
มะเขือเขามักป่นนะ ป่นใส่กบป่นใส่ปลา อยู่กรุงเทพเฮ็ดงานนะซื้อกินแต่ลวกมะเขือ
ผักไม่มะเขือ
กินด้วยค่ะ กินด้วย
โอ้ยอยู่แกง
มันแก่บ่ตอน
ใช่เราทำนะคะ
แล้ว
กินด้วย แดงให้มัน
คนกินหลายอะไร
มันอ่อนนะ
บ่อ่อน
มันแก่มันแดง
ต้องยำกินให้มันเลย
ไปเลยคือ
น้องผักลิ้
เปิดตอน เสียง
ยังลม
มันเหมือนลม คนที่บ่ตกอ่ะ
ฝนตกหมดจัง
บ่บ่บ่ไม่ใช่เลยแห้งบ่ตก
ลมพัดพ้น
เอามันเอานะมันเอาอันนั้นตกบนอื่น
ลงหนุก
ลมหนาว เดือน 4ยังหนาวอยู่
เดือนห้าหาแล้วเนาะ
ห่าแล้วเป็นที่หกเลยโอ้ย
เออกับเดือน 4 เมษา
ก็สิเบิดเนาะอันนี้ก็ได้อ๋อขับเดียว เอากระดำนาอะไร
แล้วก็ลงไห้ลงหน้าเลยพี่น้อง
โอ้ไว
เวียนว่ายอยู่แถวนี้ชีวิต
เข้าติดมือ
เวียนวนวนเวียนอยู่เนี่ย
ยามพ้นเลย
น้ำพ่นยังไงเนาะ
บ่มีหยังเพิ่มเติม
ผ่านไปไปก่อนยังบ่มีดี
เวียนไปเวียนมาเนี่ย น้ำนาแห้งไว้เลย เพราะคนถึงเฒ่าไว้
เขาเดียวปีหนึ่งบ่
เดียวปีหนึง คนแบบว่าบ่ค่อยรักษาตัวตัวเองเลยฮะมันเฒ่าไว้อะคือเฮาเนาะ หน้าดำ
โอ้ยตากแดดตากลม
ตากแดดตากลมเลย
บ่ได้ค่อยบุรบัด
กำเข่ากำเข่าก็
เผาไว้คนมันนอนเนาะ สังเกตเห็นว่าผู้เฒ่า
30ปลาย30 40พู้นแหล้ว
ผู้เฒ่าในเมืองผู้เฒ่าอันนี้เนาะ
นอกจากคนมีเงินแน่นะ
อืม
สีมีสีมีชัน
คนมีเงินแต่บุรบัตตัวเองมีเงินบุรบัต
คือเจ้าโอ้ย หน้ากำกันแล้วล่ะ เงินซื้อครีมก็ยังยากๆอะ
แล้วนั่นเลย
บ่กล้าซื้อ
ของก็แพงจ้ะ
ซื้อกิน
มีเงินหรือดูดีนะ บุรบัตตัวเอง
แอปพงก็ซื้อแล้ว
อืม
เขาสปุงสปาพู้นแหล้ว คนมีเงิน ตกแล้ว
ข้าวแห้งพี่น้องจนสิเบิดติ๊บ
ขอขึ้นแบบติบ
กินข้าวแซ่บในช่วงนี้
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เห็นเขาเต็มเราก็เบิดบอก
ดูคนทำแบบ
ของกินกูมื้อ
มันคงมีมือ
ภาพหนึ่งบ่ว่าช่องภาพบ่ว่าช่างภาพบ่ว่าเพิ่มมีสี่
อืม ไม่ลองกินก็ทำกินดู พอดีกินทำหนึ่งเครือ
กินข้าวท้องยังพี่น้อง
อืม อันเขา ตกลงไปใน
อยากแก่แล้ว ต้มกระปุก
อืม
แก้มแดงอะ
ปลาจะต้มมันบ่
อืมเอาเพิ่มทำมา เยอะกินนะ แล้วหมอยังอยู่
กินเบียร์ซะ กินข้าวท้องแห้งนะ
เจ้ายังไม่กิน
กิน
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กินเริ่มอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เนาะพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดี สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่
บายดี
สบายดี
น้อง
พี่น้อง
เด้อพ่อแม่พี่น้อง